สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วง Spin Trick นะครับผมก็คลิปนี้เป็นคลิปที่ 2 นะครับ ก็วันนี้จะมาสอนในการโยนด้วยมือเดียวแล้วก็รับด้วยมือเดียวนะครับผมก็เป็นยังไงไปดูกันครับ ครับสำหรับ spin trick ที่ 2 นะครับ จะเป็นการโยนรับด้วยมือเดียวนะครับ แบบนี้นะครับผมก็ให้เลือกนิ้วที่ถนัดนะครับ จะนิ้วไหนก็ได้นะครับผมเริ่มจากการจับนะครับ แล้วก็โยนเป็นเส้นตรงแล้วก็รับให้ได้ตรงกลางนะครับผม ก็อันนี้สามารถเริ่มนะครับจาก 1 รอบนะครับ โยนนับ 1 ใช่ไหมครับ แล้วก็เราสามารถฝึกไปเรื่อยๆนะครับ เพิ่มรอบไปเรื่อยๆนะครับ นับ 1 2 3 4 ค่อยๆเพิ่มไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ต่อมานะครับ สามารถต่อก็คือเป็นการโยนด้วยนิ้วหนึ่งและรับด้วยอีกนิ้วหนึ่งครับ เช่นจับด้วยนิ้วโป้งกับนิ้วชี้นะครับ เสร็จแล้วโยน แล้วลงมารับด้วยนิ้วโป้งกับนิ้วกลางนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผมลองฝึกกันดูครับ ครับจบไปแล้วนะครับสำหรับการสอน spin trick ใน trick ที่ 2 นะครับ แล้วก็ trick หน้าจะเป็นอะไรก็อย่าลืมติดตามชมกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ